มันก็เปรียบเทียบคล้ายๆกับการที่เรามีที่อยู่อาศัยอะแต่เราไม่ได้ลงหลักปักฐาน มันไม่ใช่บ้านของเรา มันเป็นแค่ห้องเช่า แล้วเราก็พร้อมที่จะเก็บข้าวเก็บของย้ายไปที่ไหนก็ได้ตลอดเวลา 7 เหตุผลทำไมคนถึงนอกใจกัน เราคงเคยได้ยินคำนี้กันบ่อยๆนะคะว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ พอเมื่อพูดถึงเรื่องประเด็นของความรักเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พ่วงมากับเรื่องความรักนั่นก็คือการนอกใจ แล้วทำไมคนเราถึงนอกใจกัน เรามาลองฟังเหตุผลทางด้านจิตวิทยากันนะคะ โดยเมื่อปี 2016 นะคะ บริษัทถุงยางอนามัยชื่อดังนั่นก็คือ Durex นะคะ เขาได้ทำการสำรวจการนอกใจของคู่รักจากทั่วโลก พบว่าประเทศที่มีการนอกใจสูงที่สุดเป็น number one นั่นก็คือไทยแลนด์ของเรานั่นเองค่ะ โดยได้คะแนนไปถึง 51% รองลงมาก็คือเดนมาร์ก 46% อิตาลีและเยอรมนีเท่ากันคือ 45% และฝรั่งเศส 43% โซนเอเชียเนี่ยประเทศไทยนำลิ่วเลยค่ะ และกฎหมายของไทยนะคะ มีใบทะเบียนสมรสเนี่ยสามารถเรียกร้องค่าทดแทนจากชู้ได้ ส่วนในประเทศเกาหลีนะคะ เขาก็มีกฎหมายออกมาควบคุมการนอกใจด้วยนะคะ กฎหมายของเกาหลีแรงมาก ถ้าหากว่ามีการเป็นชู้หรือว่านอกใจกันเนี่ย มีโทษถึงขั้นจำคุกเลยค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะคะ ถึงจะมีกฎหมายมาควบคุม สามารถเรียกร้องค่าทดแทนได้ มีโทษถึงขั้นจำคุกนะคะ ทั้งประเทศไทยและประเทศเกาหลีเนี่ย การนอกใจกันไม่ได้น้อยลงไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ โดยมีการสำรวจนะคะ เมื่อปี 2017 สำนักงานสถิติของประเทศเกาหลีใต้นะคะ เขาได้เก็บข้อมูลสถิติการหย่าร้าง พบว่ามีการหย่าร้างกันสูงถึง 106,302 คู่ และ 71% ของเหตุผลในการหย่าร้างก็คือคู่ของตนนอกใจ และในปีเดียวกันเนี่ย คนไทยมีการจดทะเบียนหย่าสูงถึง 118,539 คู่ และในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานะคะ อัตราการหย่าร้างในประเทศไทยมีแนวโน้มสูงขึ้นถึง 12% และนี่นะคะก็คือ 7 เหตุผลนะคะที่ทำให้คนเรามักจะนอกใจกัน 1. ไม่มีความผูกพันทางอารมณ์ คู่รักหลายๆคู่นะคะ อยู่ด้วยกันก็จริงค่ะ แต่ไม่ได้มีความผูกพันกันทางด้านอารมณ์ ไม่ได้คิดถึงกัน ไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยกัน เวลาเจอหน้ากันก็ไม่เคยคิดจะถามไถ่ถึงสารทุกข์สุขดิบ อยู่ด้วยกันแบบตัวใครตัวมัน ไม่เคยดูแลกัน ไม่เคยใส่ใจกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่เคยให้ความใส่ใจ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะไปเจอคนที่คอยเอาใจใส่ ใส่ใจ ก็มีเขวไปค่ะ มีเปลี่ยนใจ มีนอกใจกันไป แล้วถ้าคนที่เป็นกิ๊กนะคะ คอยเอาอกเอาใจ จดจำได้ทุกรายละเอียดส่วนตัวว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็สถานะจากกิ๊กก็อาจจะเลื่อนมาเป็น number one ได้ จึงทำให้เกิดการนอกใจแล้วก็ไปถึงขั้นหย่าร้าง 2. ความต้องการสวนทางกัน เวลาเราเป็นแฟนกันนะคะ เจอหน้ากันเนี่ยรู้สึกมันสู้ซ่าซาบซ่านตื่นเต้นเนาะ อยากอยู่ใกล้อยากเจอกันบ่อยๆ คิดถึงเขาจังเลย ตอนแรกๆเนี่ยเราแค่เจอเขาบ้าง เรายังไม่รู้หรอกว่าตัวตนจริงๆของเขามันเป็นยังไง และเราจริงๆเขาก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นคนยังไง เรามีรสนิยมยังไง ชอบอะไรไม่ชอบอะไร แต่พอมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ด้วยกันไปนานๆ มันก็อาจจะมีหลายๆเรื่องที่เข้ากันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต พฤติกรรมการใช้ชีวิต รสนิยมในการกิน การไปเที่ยวการปาร์ตี้ โดยเฉพาะรสนิยมเรื่องเพศสัมพันธ์ แรกๆเนี่ยมันอาจจะฝืนได้ แบบนี้เราอาจจะไม่ชอบแต่เราก็ยังตื่นเต้นกับเขาอยู่ ยังยอมได้ ยังทนได้ มันยังใหม่ๆอยู่ มันยังไม่บ่อยๆ แต่พออยู่กันไปนานๆ เราเริ่มมีความเป็นตัวตนของตัวเองของกันและกันมากขึ้น ตัวตนเริ่มเด่นชัดมากขึ้นแบบนี้ไม่ชอบก็ไม่อยากทำแล้ว แบบนี้ไม่ใช่ก็ไม่อยากทนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องนอน เรื่องเที่ยว โดยเฉพาะเรื่องเพศสัมพันธ์ คนที่ไม่ได้รับการตอบสนองก็เริ่มรู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่อยากเข้าบ้าน แล้วก็ออกนอกบ้านไปหาคนที่ตอบสนองได้มากกว่า 3 ค่ะ หมด passion คำนี้นะคะ เป็นคำศัพท์สมัยใหม่มากเลยที่คู่รักที่เลิกลากันเนี่ยมักจะใช้คำนี้ว่าเราหมด passion ต่อกันแล้ว passion ก็คือความหลงไหลคลั่งไคล้นั่นแหละค่ะ เคยได้ยินไหมคะ เวลาที่เราทำอะไรด้วย passion เราจะทำได้นาน เพราะเราทำมันด้วยความรักความคลั่งไคล้ทุ่มเท ชีวิตรักก็เหมือนกันค่ะ เวลาที่เรามาถึงปลายทางที่เรารู้สึกว่าเราหมดใจหมด passion ต่อกันแล้ว เราก็จะหาคนใหม่เข้ามาเสียบแทน ถ้ามีคนใหม่ตอนที่เลิกกันแล้ว มันก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นเรื่องปกติ ถึงแม้ว่าจะ move on เร็วบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็พอรับได้ แต่ถ้าคนเก่าก็ยังคบยังคากันอยู่ คนใหม่ก็ไปหาแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าตัวเองหมด passion กับคนนี้แล้ว ต้องเลิกลากันให้เป็นเรื่องเป็นราวก่อนค่ะ แล้วค่อยมีคนใหม่มาเสียบ จึงจะถือว่าไม่ได้นอกใจ แต่ถ้ารู้สึกหมด passion ก็ฉันไม่ได้สนใจเขาแล้วไม่ได้รักเขาแล้วแต่ถ้าคุณยังเป็นแฟนกันอยู่ ยังมีทะเบียนสมรส การมีคนใหม่เข้ามาเสียบแทนถือว่านอกใจนะคะ จะใช้เหตุผลว่าหมด passion ไม่ได้
Okay. Yeah.
4. รักแท้แพ้ใกล้ชิด คำนี้คลาสสิกมาก ได้ยินบ่อยมาก รักทางไกล รักแท้แพ้ระยะทาง เวลาที่เราอยู่ห่างกัน แล้วเราไม่ค่อยให้ความใส่ใจกัน หรือว่าไม่ได้ให้เวลากับคนที่เรารักมากเพียงพอมันมีโอกาสมากเลยที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใกล้ชิด แล้วพอใกล้ชิดกันมากๆ เจอกันบ่อยๆ หลายๆสถานการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากความพลั้งเผลอ สถานการณ์มันก็พาไป เพราะฉะนั้นโอกาสการนอกใจมันก็เลยเกิดขึ้นได้ง่าย เกิดขึ้นได้บ่อย แต่ถ้าจะบอกว่าเอาเหตุผลว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดเนี่ยมาเป็นเหตุผลทำให้นอกใจอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะต้องอยู่ห่างไกลกัน แต่ถ้าเรารักกันมั่นคงเราให้เวลากันมากพอ ระยะทางจะไกลแค่ไหนมันก็ไม่สามารถทำให้เรานอกใจกันได้ เหตุผลที่ 5 ความรู้สึกด้อยค่า ความรู้สึกด้อยค่าเวลาที่เราอยู่กับคนรักเนี่ยก็นำไปสู่การนอกใจได้โดยเฉพาะเวลาที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนรักที่มีลักษณะหลายๆอย่างเหนือกว่า เช่น หน้าที่การงานดีกว่า หาเงินได้มากกว่า เป็นที่ชื่นชอบของสังคมมากกว่า รวมไปถึงการที่คนรักนะคะ ชอบควบคุมบงการ หรือชอบข่ม จนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกด้อยค่า เมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะ ความภาคภูมิใจถูกสั่นสะเทือนขึ้นมาค่ะ คนเราก็มักจะแสวงหาคนอื่นที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามีความภาคภูมิใจ มีอิสระ ทำอะไรตามใจตัวเองได้ หรือมีโอกาสได้ควบคุมคนอื่นบ้าง โดยรวมก็คือถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับใครแล้ว เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เราก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคนนั้น 6 ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลัก ปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้หลายๆคู่เนี่ย นอกใจกันง่ายๆ เลิกลากันง่ายๆ เช่นคบกันแบบไม่เปิดเผย คบกันแบบสถานะไม่ชัดเจน ไม่ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะคบกันแบบจริงจังหวังแต่ง มันก็เปรียบเทียบคล้ายๆกับการที่เรามีที่อยู่อาศัยอะแต่เราไม่ได้ลงหลักปักฐาน มันไม่ใช่บ้านของเรา มันเป็นแค่ห้องเช่า แล้วเราก็พร้อมที่จะเก็บข้าวเก็บของย้ายไปที่ไหนก็ได้ตลอดเวลา เพราะเราไม่ได้ลงหลักปักฐานกับที่นี่ชัดเจน 7 ค่ะ เป็นคนมีนิสัยขี้เบื่อ บางครั้งนะคะ การเลิกรากันหรือการนอกใจเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ไม่รัก แต่บางคนมีลักษณะนิสัยเป็นคนขี้เบื่อ ชอบความหลากหลาย ชอบทดลองอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กส์หรืออยากทดลองบทสนทนาแปลกใหม่กับคนหน้าใหม่ๆบ้าง นิสัยแบบนี้ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการนอกใจกันขึ้นมาได้ ทุกๆคู่อะค่ะ เวลานอกใจกันเนี่ยก็จะมีเหตุผลว่าทำไมฉันถึงทำแบบนั้นลงไป ถึงแม้ว่าการนอกใจจะมีเหตุผลเบื้องหลังมาอธิบายและสนับสนุน แต่การนอกใจก็ไม่ใช่ทางออกหรือวิธีแก้ปัญหาที่ดี เวลาที่เรามีปัญหากับคู่ของเรา และถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เริ่มมีปัญหากับคู่รัก สิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะต้องประคองไว้ นั่นก็คือสติ ต้องตั้งสติให้ดีค่ะ ทุกๆครั้งที่เรามีปัญหากัน พยายามใช้สติในการแก้ปัญหา และถ้าหากว่าคุณกำลังมีปัญหากับคู่รัก หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันหนักเกินไปที่คุณจะรับไหวนะคะ การปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆค่ะ การไปพบคุณหมอด้านสุขภาพจิต ไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีปัญหาทางจิตนะคะ เรามีปัญหาเรื่องเครียด ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะเรื่องคู่ครอง เรื่องความสัมพันธ์ คุณสามารถไปพบคุณหมอเพื่อขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษาได้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลก และถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ที่แม่จ๋าพอจะช่วยได้ หากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถทัก inbox เข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย